หน้าท้องแบนราบเนี่ยโหเป็นเป้าหมายในฝันของคนออกกำลังกายหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ แล้วพอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บ สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวเลยก็คือซิทอัพแต่ว่าไอการซิทอัพอย่างเดียวเนี่ยมันช่วยให้พุงยุบได้จริงเหรอ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกคำตอบจากงานวิจัยจริง ๆ กัน เอาล่ะคำถามสำคัญเลยก็คือ ความเชื่อที่ว่าอยากลดพุงต้องซิทอัพเนี่ยมันจริงแท้แค่ไหนกันแน่ คือเราได้ยินกันมาตลอดเลยนะ แต่ในโลกของวิทยาศาสตร์จริง ๆ แล้ว เขามีหลักฐานว่ายังไงบ้าง มาดูกันครับ จริง ๆ แล้วเบื้องหลังความเชื่อแบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเท่ ๆ ด้วยนะว่า spot reduction ครับ หรือแปลง่าย ๆ ก็คือการลดไขมันเฉพาะจุดนั่นเอง คอนเซปต์มันก็คือ ถ้าเราอยากลดไขมันตรงไหน ก็ให้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อตรงนั้น เดี๋ยวไขมันมันจะหายไปเอง โอ้โห ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมล่ะ นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนเนี่ยขยันซิทอัพกันเป็นร้อยๆ ครั้งเลย ก็เพราะหวังจะได้เห็นซิกแพคของตัวเองสักที และนี่แหละครับที่พาเรามาสู่ส่วนแรกของเราในวันนี้ มายาคติเรื่อง Six Pack เราจะมาดูกันชัดๆเลยว่า ความเชื่อที่หลายคนยึดถือกันมานานเนี่ย พอเอามาทดสอบทางวิทยาศาสตร์แบบจริง ๆ จังๆ แล้ว ผลมันจะออกมาเป็นยังไง แต่เรื่องดีก็คือเราไม่ต้องมานั่งเดากันเองครับ เพราะว่ามีนักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็สงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน เขาก็เลยทำการศึกษาเพื่อหาคำตอบแบบเจาะจงไปเลย ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยก็ถูกตีพิมพ์ในวารสารที่น่าเชื่อถือด้วยนะ และวันนี้แหละครับ เราจะมาแกะผลลัพธ์จากงานวิจัยชิ้นนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย แล้วนักวิจัยเขาทดสอบเรื่องนี้กันยังไงล่ะ มาดูกันในส่วนที่ 2 เลยครับ นั่นก็คือการทดลอง 6 สัปดาห์ เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาออกแบบการทดลองนี้มาแบบไหน เขาเริ่มจากหาอาสาสมัครที่สุขภาพดีนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มาทั้งหมด 24 คนครับ แล้วก็แบ่งคนออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มควบคุม ก็คือใช้ชีวิตไปตามปกติเลย ไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้แหละครับคือพระเอกของเรื่องเลย กลุ่มนี้จะต้องออกกำลังกายหน้าท้อง 5 วันต่อสัปดาห์ ติดต่อกันนานถึง 6 สัปดาห์เต็มๆเลย แล้วโปรแกรมที่ว่าเนี่ยมันหนักแค่ไหนกัน โห บอกเลยว่าไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะครับ กลุ่มนี้ต้องทำท่าบริหารหน้าท้องถึง 7 ท่าด้วยกัน แล้วแต่ละท่าเนี่ยก็ต้องทำ2เซต เซตละ 10 ครั้ง รวม ๆ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีต่อวัน แล้วท่าที่ทำนี่ก็คือครบเครื่องเลยนะ มีทั้งซิทอัพแบบงอเข่า ท่ายกขา ท่าบริหารกล้ามเนื้อข้างลำตัว หรือแม้กระทั่งใช้ stability ball ช่วยด้วย แล้วก็มีจุดหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยถูกสั่งให้คุมอาหารแบบ isocaloric ครับ พูดง่ายๆก็คือกินให้ได้แคลอรี่เท่า ๆเดิมทุกวันตลอดการทดลองเลยทำแบบนี้ก็เพื่อตัดตัวแปรอื่นออกไปให้แน่ใจว่าความแตกต่างเดียวระหว่าง 2 กลุ่มนี้ คือการออกกำลังกายหน้าท้องล้วนๆเลยครับ เอาละครับทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว ผลลัพธ์ ในส่วนที่ 3 นี้มีชื่อว่า แข็งแรงขึ้นแต่ไขมันยังอยู่ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่หลังผ่านไป 6 สัปดาห์ เรามาดูไปพร้อม ๆ กันเลยครับ มาถึงคำถามสำคัญ หลังจาก 6 สัปดาห์เต็ม ๆ ที่กลุ่มทดลองตั้งใจออกกำลังกายหน้าท้องอย่างหนักหน่วง มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาเริ่มกันที่ข่าวดีก่อนเลยนะครับ กลุ่มที่ออกกำลังกายเนี่ยเขาแข็งแรงขึ้นจริง ๆ คือความทนทานของกล้ามเนื้อหน้าท้อง หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือจำนวนครั้งที่เขายกตัวขึ้นมาได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบโอ้โห เยอะมากๆเลยเมื่อเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็เทียบกับตัวเองตอนก่อนเริ่มด้วยซ้ำอันนี้พิสูจน์ได้ชัดเจนเลยว่าโปรแกรมออกกำลังกายเนี่ยมันได้ผลจริงๆนะในแง่ของการสร้างความแข็งแรงอะครับ แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วไขมันหน้าท้องล่ะ มันลดลงไปบ้างหรือเปล่า และนี่คือข้อมูลที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากครับ มาดูที่ตัวเลขกันนะ น้ำหนักตัวแทบไม่เปลี่ยนเลยครับ จาก 68.9 กิโลไปเป็น 69.4 กิโล ส่วนเปอร์เซ็นต์ไขมันหน้าท้องก็ลดลงไปแค่นิดเดียวจริง ๆ และที่พีคที่สุดก็คือรอบเอวครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะสำคัญเลยแม้แต่น้อยโอ้โห ดังนั้นข้อสรุปที่ชัดเจนที่สุดจากงานวิจัยนี้ก็คือ เขาไม่พบผลกระทบที่สำคัญอะไรเลยของการออกกำลังกายหน้าท้อง ไม่ว่าจะต่อน้ำหนักตัว เปอร์เซ็นต์ไขมันโดยรวมในร่างกาย หรือไขมันที่สะสมอยู่ตรงหน้าท้อง พูดแบบบ้านๆเลยก็คือการซิทอัพอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้พุงยุบครับ เอ แล้วทำไมล่ะครับทำไมออกกำลังกายไปตั้งเยอะแยะขนาดนั้น แต่ไขมันมันถึงไม่ยอมลด คำตอบเนี่ยมันซ่อนอยู่ในหลักการทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานมากๆ ที่เราจะมาดูกันในส่วนต่อไป ซึ่งก็คือสมการสมดุลพลังงานครับ ใช่ครับคำถามก็คือทำไมการซิทอัพเป็นร้อยๆ ครั้งเนี่ย มันถึงไม่ช่วยเผาผลาญไขมันหน้าท้องออกไป คำตอบจากทีมนักวิจัยก็คือ ทุกอย่างมันวนกลับมาที่หลักการพื้นฐานที่เรียกว่า สมดุลพลังงานหรือ energy balance นี่แหละครับ มันก็เหมือนกับตราชั่งเลย คือการสร้างสมดุลระหว่างพลังงานที่เรากินเข้าไป กับพลังงานที่เราใช้ไปในแต่ละวันนั่นเอง พอเรามาดูตัวเลขเทียบกันปุ๊บ จะเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ ในการศึกษานี้เนี่ยกลุ่มทดลองเขาออกกำลังกายหน้าท้องไปประมาณ 75 นาทีต่อสัปดาห์ แต่ถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักกันจริง ๆ จังๆ เนี่ยคำแนะนำโดยทั่วไปคือต้องออกกำลังกายให้ได้ 150 ถึง 250 นาทีต่อสัปดาห์เลยนะครับ เพื่อสร้างสิ่งที่เรียกว่า ภาวะขาดดุลพลังงาน หรือ energy deficit ซึ่งเป็นสภาวะที่ร่างกายจะเริ่มยอมดึงไขมันที่เก็บสะสมไว้ออกมาใช้นั่นเอง สรุปง่ายๆเลยก็คือการออกกำลังกายหน้าท้องอย่างเดียวเนี่ยมันเผาผลาญแคลอรี่ได้ไม่มากพอครับ ไม่มากพอที่จะทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะขาดดุลพลังงาน ที่จำเป็นต่อการลดไขมันโดยรวมของร่างกายนั่นเอง โอเค ในเมื่อตอนนี้เรารู้แล้วว่าการซิทอัพอย่างเดียวมันไม่ใช่คำตอบ แล้วอะไรล่ะที่มันได้ผลจริง ๆ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันครับว่าแนวทางที่ถูกต้องในการลดไขมันหน้าท้อง มันควรจะเป็นยังไง ผมขอใช้คำพูดจากตัวงานวิจัยเองเลยแล้วกันนะครับ เขาสรุปไว้ชัดเจนมากว่า การออกกำลังกายหน้าท้องเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะลดขนาดรอบเอว หรือลดไขมันใต้ผิวหนังบริเวณหน้าท้องได้ โอ้โห ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ แล้วบทเรียนสำคัญที่เราได้จากงานวิจัยชิ้นนี้คืออะไร เราควรจะเอาไปปรับใช้กับแผนการออกกำลังกายของเรายังไงดี นี่คือแนวทางที่นักวิจัยเขาแนะนำว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าครับ ข้อแรกเลยนะ คือต้องมองภาพรวมก่อน โฟกัสไปที่สมดุลพลังงานโดยรวม ทั้งเรื่องอาหารการกินและกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละวัน ต่อมาข้อที่ 2 ให้เพิ่มการออกกำลังกายแบบแอโรบิกเข้าไปด้วยครับ อย่างเช่น การวิ่ง ปั่นจักรยานหรือว่ายน้ำเพื่อช่วยสร้างภาวะขาดดุลพลังงานให้ได้มากขึ้น และสุดท้ายข้อ 3 ก็ยังต้องบริหารหน้าท้องอยู่นะครับ แต่ให้ทำไปเพื่อเป้าหมายที่แท้จริงของมัน นั่นก็คือการสร้างความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อ ไม่ใช่เพื่อลดไขมันครับ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อยนะครับ ในเมื่อตอนนี้เรารู้กันแล้วว่าการซิทอัพเนี่ยมันช่วยสร้างความแข็งแรงได้ดีเลย แต่ไม่ได้ช่วยเผาผลาญไขมันหน้าท้องโดยตรง เราอาจจะต้องกลับมานิยามคำว่าการออกกำลังกายที่ดีกันใหม่หรือเปล่า ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่